สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะ โอ้โห สกอร์ และรูปแบบการเล่น อะไรนะ รูปเกมอะไรเงี้ย ในเกมทั้งตลอด 90 นาทีเนี่ย สกอร์มันไม่ออกมา ไม่ควรออกมาเป็นแบบนี้ เวสต์แฮมถูกไล่ออกด้วยนะครับผม แต่ว่า ผมจะมาพูดแล้วกันว่าไอ้สิ่งที่ มันเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเนี้ยนะครับผมคืออะไรแล้วกันครับ ก็เชลซีครับก็บุกไปเยือนแล้วก็แพ้ เวสต์แฮมมา 3-1 เลยนะครับ สกอร์แบบช็อกเลยนะ ถ้า 2-1 นี่ไม่เป็นไร แต่ 3-1 มือ ฝันร้ายของมอยเซสไกเซโดด้วยนะครับ แต่ว่า ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าใจเย็นใจเย็นๆ นะครับผมไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะ2เกมแรกเนี่ย มันก็หนักสำหรับเราอยู่แล้วนะครับการไปเยือนเวสต์แฮมมันก็ไม่อะไรง่ายๆ แล้วผมก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเวสต์แฮมเขาเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่ไม่คิดว่าการ counter attack ของเขามันจะส่งผลกระทบกับเชลซีขนาดนี้นะ เท่าที่ผมได้ดูนะครับ โดยเฉพาะไอ้ลูก 2-1 นะครับ ไม่คิดว่าจะโดนและยิงเฉียบขาดขนาดนั้นสำหรับ มิเคล อันโตนิโอ นะ คือไม่คิดว่ามันจะยิงขนาดนั้นนะครับผมแบบ มันทุกอย่างมันลงล็อกทุกอย่างมันเป็นใจทั้งหมดสำหรับเวสต์แฮมนะครับ ก็ต้องทำใจอ่ะ มันก็ต้องเหมือน มันก็เหมือนคนทั่วๆไปนะทีมฟุตบอลเชลซีครับว่าแบบ มันต้องมีวันที่เศร้าวันที่ สมหวังนะครับผมวันที่ต้องลุ้นมีโชคมีดวงอะไรมันมีทุกอารมณ์นะครับ แต่เกมนี้คือเป็นฝันร้าย ทั้งเชลซีและกับตัวนักเตะอย่างมอยเซสไกเซโดนะครับ หลังจนกว่าจะ จนถึง ช่วงวันศุกร์อะที่เราจะเล่นกับลูตันเป็นคู่แรกนะครับจนกว่าจะถึงตอนนั้นอะนะครับ โดนเล่นงานแน่นอนนะครับโดนทีมอื่นๆเขา ล้อเลียนทำมีมนู่นนี่นั่นนัก เซ็นมาเนี่ยค่าตัวสถิติพรีเมียร์ลีกแต่ว่า ไปแจกจุดโทษเขานะครับนั่นแหละ แต่สำหรับผมก็บอกแล้วไงว่า อันเนี้ยเป็นช่องเชลซีผมก็เป็นพื้นที่ของเชลซีทีมอื่นผมไม่รับอยู่แล้วครับผมไม่ได้ ใจดี หรืออะไรเหมือนอินฟลูเอนเซอร์เขาที่คนเขาดังๆอันนั้นเขาทำงานนะเขาเป็นงานของเขา นะครับแต่อันนี้ช่องของเราก็คือมัน เป็นพื้นที่ของเชลซีครับเป็น คือแฟนบอลธรรมดาเลย ไม่ได้เป็นนักข่าวไม่ได้เป็นนักสถิติไม่ได้เป็นคนที่ ทำข่าวทำอะไรที่มันลงลึกรายละเอียดหรือทำงานเกี่ยวกับสื่อ ที่จะต้องทำหลายๆทีมรับทุกทีม เป็นมิตรกับทุกทีมไม่ใช่ครับช่องนี้ไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิด ทีมอื่นมาผมด่าเลยอ่ะเอาง่ายๆแค่นั้นครับ ไม่ต้องเสือกครับ พื้นที่ของคุณผมก็ไม่เคยไปก้าวก่าย เพราะว่าไปก้าวก่ายแค่ช่วงเวลาทีมของผมไปเจออะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะไปดูจะไปอะไรอย่างงี้นะครับ เพจมันคือ มันได้เจออยู่แล้วไงแบบเพจบางเพจที่ผมแบบไปกดไลค์เพจต่างๆในเชลซีอะไรเงี้ยมันก็จะมีทีมอื่นมาอยู่แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่า ถ้าอย่างในช่องผมเนี่ย ถ้าทีมอื่นมันมาเสือกอ่ะผมด่าผมแบนไล่อยู่แล้วครับไม่ใช่ที่ของมึงครับต้องพูดอย่างนี้ ไปไกลๆครับบอกเลยถ้าใครเป็นแฟนทีมอื่นแล้วมากด Subscribe อะไรเงี้ย ขอร้องครับไม่ต้องมาครับอย่ามาฟังนะครับขอร้องไปฟังช่องของพวกคุณครับ ไปฟังอินฟลูเอนเซอร์ ฝั่ง สวยๆงามๆเป็นมิตรกับพวกคุณดีกว่าแต่ช่องนี้ไม่ใช่นะอย่ามาก้าวก่ายอย่ามายุ่งเลยนะก็บอกไว้ตรงนี้นะรับแต่แฟนเชลซีนะครับ คือมาวิพากษ์วิจารณ์มาด่ากันในช่องแต่เป็นแบบพูดถึงเชลซีไงก็พอครับ ก็คือเราวิพากษ์วิจารณ์ไปเกมจบมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเป็นเกมอื่นเกมหน้าอะไรเงี้ย ไม่ต้องมานั่งด่าวิพากษ์วิจารณ์ อะไรต่างๆมันคือ นักฟุตบอลเขาก็มนุษย์ครับ ผิดพลาดมันก็มีอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยอย่างคานี่ชูกูเมกาบางคนเขาบอกว่า เป็นนักเตะที่เชลซีล้มเหลวในการเซ็นมาซื้อมาทำไมตั้ง20กว่าล้านแต่ทำอะไรไม่ได้กับเชลซีเลย อย่าลืมนะครับ เขา ย้ายมาเนี่ย ไม่ได้มาความคาดหวังที่แบบว่าเขาจะลงเล่นเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักให้กับเชลซีเลยทันทีไม่ใช่นะ เขามาเป็นดาวรุ่งเหมือนคนอื่นๆน่ะ และทีมนี้มันอุดมไปด้วยนักเตะวัยรุ่นต้องพูดแบบนี้ทรัพยากรน่ะ แต่นี้มันขาดคนที่มีประสบการณ์อะไรเงี้ย มันก็สั่งสมอยู่แล้วครับ ผมพูดทุกครั้งครับในคลิปว่า ผู้รักษาประตูกับแนวรับ ผมเน้นตลอดว่ามันต้องมีอายุ แต่เกมรุกเนี่ย ไม่จำเป็นครับ ยกดอกจันไว้เลยนะครับ เกมรุกเนี่ยคุณต้องเก่งจริงอ่ะ ถ้าคุณแน่จริง คุณมีของ คุณอยู่เชลซีแล้ว เป็นตัวจริงแน่นอนครับถ้าคุณมีของไง เจ๋งจริงอ่ะอายุน้อยก็จริงแต่ สุดยอดไง นั่นแหละ ทำให้เป็นคำตอบได้ว่าคุณเหมาะกับเชลซี บางคนที่ย้ายไป เพราะเขาไม่เหมาะนะครับ เขามาเล่นให้กับเชลซีแล้วมันเล่นไม่ได้เขาก็ต้องไปครับ แต่คนที่เล่นได้ก็คือคุณเจ๋งไงคุณดีพอที่จะเป็น11ผู้เล่นตัวจริงของเชลซี นักเตะมีหลายคนมี20 30 20กว่าคนอะไรเงี้ย squad depth 25 26แล้วแต่ครับ แต่มันลงสนามได้แค่11คนไง มันก็ต้องอยู่ที่ตัวนักเตะ ว่าคุณจะ ดีพอหรือเปล่านะครับเช่นกันนะครับอย่างเกมเนี้ย จุดเปลี่ยนมันมีตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนาทีที่ 7 ที่ไปเสียเตะมุมเห็นไหม ผมพูดไว้แล้วช่วง before the match เวสต์แฮมก็จะใช้จุดนี้เลยครับจุดเด่นของเขาไง ลูกตั้งเตะแล้วคุณได้เจมส์วอร์ดเพามาอีก นี่มันจะเพิ่มคูณ2ไปอีกในเรื่องการ set play ความอันตรายที่ เวสต์แฮมจะทำให้กับคู่แข่งสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่งได้ และเห็นไหมครับ เอาเรื่องเลยแล้วเกมนี้แอสซิสต์ไป2แล้วได้ man of the match ด้วยนะครับ ทุกเว็บเลยทั้งพรีเมียร์ลีก WhoScored อะไรได้หมดอะนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงไอ้ WhoScored น่าจะให้ เจมส์วอร์ดพาวอะแต่มันไม่ได้ดอกจันนะมันก็ 7.5 มันก็ไอ้นี่สุดเลยนะครับนั่นแหละ คือแบบ อันตรายมากเห็นไหม ถึงแม้จะไม่ได้แบบว่าตะบันฟรีคิกก็ตามแต่แอสซิสต์2ลูกเลย นะครับ เห็นไหม บอกแล้วนะครับ คือแค่ระมัดระวังนะครับมันไม่รู้ว่าทีมงานเชลซีการซ้อมอะไรมี session ในการซ้อมเนี่ยคือระมัดระวังกันมากหรือเปล่าแต่ คงคิดว่าแบบน่าจะรับมือได้อะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายก็โดนจนได้นาทีที่7เอง นะครับ แล้วเชลซีก็มาตีเสมอได้จากคานี่ชูคูเมกา นะครับ แล้วก็ ต้องสังเวยนักเตะอีก เจ็บ นะครับ นั่นแหละจุดเปลี่ยนเลย นะครับกำลังครองเกมดีๆเลยเชลซีคุมเกมทั้งหมดเลยนะตั้งแต่โดนขึ้นนำนะครับ ครองบอลเลยเหมือนเกมกับลิเวอร์พูลเป๊ะ เหมือนครึ่งหลังอ่ะเหมือนครึ่งหลังกับลิเวอร์พูลเลยเชลซีให้อารมณ์แบบนั้นเลยมีโอกาสได้ลุ้นประตูนู่นนี่นั่นแล้วก็มาได้จุดโทษด้วย แต่กลายว่าเอนโซ ยิงพลาด ไม่ได้หลอกอะไรเลยไงยิงติดเซฟดื้อๆโอเลโอล่าทันเลยติดเซฟดื้อๆนั่นนะครับจุดเปลี่ยน อีกอันหนึ่ง โมเมนตัมตอนนั้นน่ะ พอจบครึ่งแรกไปอ่ะ กลับมาครึ่งหลังเวสต์แฮมมันรู้ว่าเอ้ย กูไม่น่าแพ้มันน่าจะเป็นวันของกูอ่ะ เดวิดมอยเขาแก้เกมคือเล่น counter attack แบบรวดเร็วใช้ ประโยชน์จากมิเคลแอนโตนิโอในการเก็บบอลแดนหน้า นะครับ ใช้ความแข็งแกร่งตะลุยแบบเล่นแบบน่ารำคาญอ่ะทูๆไถๆไป เดี๋ยวมันก็ผ่านเชลซีไปเองอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นเลยครับ แล้วมันก็จะสำเร็จนะครับ ด้วยประตูที่2เล่นไป ประมาณ 7-8 นาทีเอง นะครับ ยิงผ่าน ดีแซซี่เข้าไปยิงลอดขาเลยครับ เห็นไหมน่ะมันคือไม่คิดเนี่ยตอนที่เขาเลี้ยงมาดีแซซี่ก็ประกบอะไรแต่อาจจะประกบห่างไปนิดนึงมั้งนะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะยิงคมอย่างนั้นไงเห็นไหมเข้ามุมด้วยแรงด้วย โรเบิร์ตซานเชสปัดไม่ได้ครับ ไม่ตำหนิเขาเลยนะครับ ผมไม่ตำหนิผู้รักษาประตูวันนี้เลย เพราะแต่ละลูก มันหมดสิทธิ์หมดเลย เตะมุมกับมงเสียบเสาเลยอ่ะ ชื่ออะไรไม่แน่ใจนาเยฟ เกิดอะไรอ่ะไอเกิดอะไรที่ผมอ่านผิดนะอ่านผิดขออภัยแล้วกันนาเยฟอะไรนั่นนะครับที่โดนใบแดงไปอ่ะนั่นแหละใบแดงนาที67นะครับ ผมพูดแล้วไงกรอบเวลาในการแข่งขันฟุตบอลมันมีอยู่ประมาณ 2-3 กรอบเวลา พอคุณโดนนำเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงนาที75ถ้าคุณอยากชนะคุณต้องยิงประตูให้ได้ตีเสมอ แต่พอเวลาผ่านไปผ่าน75 80 8 85ไปแล้วอะไรเงี้ย80ไปเรื่อยเนี่ยเวลาล่นไปเรื่อยเหลือน้อย ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ได้แค่เสมอ ถ้ายิงได้แค่นั้นแบบมันไม่ค่อยมีมันจะมีเวลาไม่เยอะไงในการยิงประตูขึ้นนำ แต่คุณตีเสมอก็ได้แค่นั้นนะครับแต่กลายเป็นว่าเชลซีพยายามแต่เหมือน ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ ยิงไม่ตรงกรอบบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วออเรล่าเซฟมีอยู่ลูกนึงที่เซฟ ลูกยิงเขามอดูเอเก้ โอ้โหเกือบเข้าลูกนั้นแต่กลายเป็นว่าเขาปัดได้ โอ้โหแบบ น่าเสียดาย นะครับน่าเสียดาย นะครับแล้วก็จนแล้วจนรอดมาโดนจุดโทษนะครับลูกนี้เสียท่านะให้กับเอเมอร์สันนะสำหรับ ทางมอยเซสไกเซโดอันนี้พลาดเลยครับพลาดเต็มๆอันนี้ ยอมรับนะครับ แล้วอย่างที่ผมพูดไว้ในช่วง before the match ผมให้เปอร์เซ็นต์ไกเซโดลงตัวจริงน้อยไงอย่างที่ผมพูดไป จากตัวจริงก็ได้ไงแบบเอนโซแต่ คือเข้าใจไหมครับว่า ช่วง ตอนที่เอนโซย้ายมากลางฤดูกาลกับช่วงที่ต้นฤดูกาลเนี่ย มันคนละอย่างกันตรงที่ว่า ตอนนั้นนะ game time ที่เขาลงเล่นมันพอมีแล้วไงแบบได้ลงสนามแล้วไงแต่อันเนี้ย ไกเซโดไม่ได้ pre-season กับทีมด้วยเพิ่งย้ายมาด้วย วันนี้ชัดเลยเห็นไหมยังมีจังหวะที่ส่งบอลผิดพลาดยังเหม่อยัง จูนตำแหน่งกับเพื่อนยังคุยกับเตียโก้ซิวายังคุยกับนักเตะในทีมว่าเอ้ยตำแหน่งกูต้องทำยังไงต่ออะไรแบบนี้นั่นแหละ คือมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวที่ทำไมเขาต้องใช้คำว่าปรับตัวก็คือตรงนี้แหละทุกคนครับที่ย้ายมาใหม่ทั้งหมด ต้องปรับตัวต้องมีคำว่าปรับตัวจะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวนักเตะนะครับความเข้าใจกับเพื่อน นะครับทุกคนมันยังแบบ สับสนในตำแหน่งกันอยู่ ยังไม่ลงล็อกอะไรขนาดนั้นนะครับ การขาดชูเมกาไปตัวเดียวเชฟการเล่นเปลี่ยนไปเลย พอส่งมูดิกมามันจะเล่นบอลภาคพื้นดินเยอะ มันจะไม่แบบตะลุยใช้ความแข็งแกร่งชิ่งแล้วไปให้แล้วไปเหมือนคาร์นี่ชูเมกาทำอะไรประมาณเนี้ย นะครับสเตอร์ลิงช่วยทีมเต็มที่แล้วครับ โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย เลี้ยงเป็นผ่านหมดเลย นะครับเลี้ยงตะลุย ทำหลายครั้งมากในครึ่งแรกคือ กระชากไปเลยนะครับกระชากแล้วก็พยายามเปิดสุดเส้น แต่ครึ่งหลังเนี่ย ได้น้อยครับคือแบบ เหมือนเวสต์แฮมเริ่มรู้แล้วไง นั่นแหละเริ่มประกบสเตอร์ลิงติดแล้วประกบ2คือคล้ายๆแบบทำให้สเตอร์ลิงไม่มีพื้นที่ในการลากเลย นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับอย่างที่บอกทำไมมูดิกเล่นไม่ออก คุณดูย้อนหลังไปตลอดครับ ดูใน YouTube มันจะเอาแต่ฟอร์มที่มันดีๆให้มาโชว์ให้เห็นว่านักเตะคนนี้เล่นยังไงอะไรแบบนี้นะ สังเกตไหมครับมูดิกเวลาไปดูคลิปของเขา พื้นที่มันเปิดหมด พื้นที่อ่ะ มันมีที่ว่างมันมีพื้นที่ให้เขากระชากหนีคู่แข่ง แต่เกมกับเวสต์แฮมผมถามเพื่อนๆแฟนเชลซีครับทั้งครึ่งอ่ะ มันมีจังหวะให้มีพื้นที่ให้มูดิกลากไปสู่เส้นไหม มีบ้างแต่มันน้อยมากไหมล่ะมันมีไหมครับถามแค่นี้ โอกาสได้ลากเข้าไปอ่ะ ลากผ่าน1เจอ2เจอ3ลากผ่านไปเจอนักเตะเวสต์แฮมเต็มกรอบเขตโทษหมดเลยเนี่ย แล้วก็ลูกยิงที่เขายิงแบบแป๊กๆที่สเตอร์ลิงเปิดไปเสาไกลแล้วเขา ถึงบอลไม่มีใครประกบอ่ะแล้วยิงด้วยขวาแป๊กๆบอลลอยโด่งแล้ว ให้เวสต์แฮมสกัดออกไป เห็นไหม จุดเด่นของมูดิกคืออะไรคือการเล่น counter attack เหมือนเวสต์แฮมถ้าสลับทีมกันอ่ะ ถ้ามูดิกอยู่เวสต์แฮมอ่ะโอ้โหโคตรเหมาะเลย สำหรับเกมนี้นะแบบพูดเจาะจงสำหรับเกมเดียวนะเกมนี้นะครับเกมเนี้ย โคตรเหมาะเลยอ่ะคือแบบ ทิ้งบอลยาวๆแล้วให้มูดิกวิ่งแข่งอ่ะประมาณนั้นนั่นแหละครับ แต่พอเขามาอยู่ทีมใหญ่มาอยู่อย่างเชลซีเงี้ยแล้ว ภายใต้การคุมทีมของโปเชติโน่ด้วย คือบอลเราต้องบดใส่เขานะครับมันเลยต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้านที่แบบ กระชากหนีคู่แข่งในพื้นที่แคบๆอะไรแบบนี้ แต่เยอะ มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ มูดิกมันยังทำไม่ดีครับ มันไม่ได้แบบว่าเชลซีเจอสถานการณ์ที่คู่แข่งกำลังบดแล้วก็ได้โอกาสหรือได้จังหวะที่ ทีมเชลซีของเราตัดเกมได้แล้วเปิดยาวอ่ะเปิดยาวให้มูดิกวิ่งแข่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะหรือมูดิกได้บอลแบบ ถ้าเป็นสมมุติว่าแบบไกเซโดเข้าฟอร์มแล้วแบบคล้ายๆแบบเข้าใจกับทีมแล้วและเล่นได้ดีแล้ว พอตัดบอลได้เปิดให้มูดิกเนี่ย ข้างหน้าเขาพื้นที่มันมีมากเขาจะกระชากเลย นั่นแหละจุดเด่นของมูดิกสังเกตง่ายมาก ความเข้าใจของผมที่เป็น แฟนบอลชาวบ้านเลย พูดแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยครับไม่ต้องมีหลักการวิชาการแบบพวกนักข่าวเลยเนี่ยเห็นไหม คือดูคลิปแต่ละคลิปมันเห็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะจุดเด่นของเขามูดิกอ่ะ นะครับนั่นแหละมันเลยทำให้แบบเล่นไม่ออกในเกมแบบนี้ พื้นที่เขาไม่มีเลย นะครับ ก็เลย ต้องทำใจนิดนึงนะครับแล้วก็บอกตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าใจเย็นๆครับ เราเห็นหลายทีมมาแล้วครับที่ช่วงแรกต้นฤดูกาลก็แย่แบบนี้แหละ แล้วก็กลับมาเล่นดีแบบเรียกโมเมนตัมเองตัวเองกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ของเราเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงเพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมอย่างที่ผมพูดไว้อะ เจอกับลูตันใช่ไหมแล้วก็เล่นคาราบาวกับวิมเบิลดันแล้วก็เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์อะไรเงี้ย ก่อนที่จะเบรกทีมชาตินะครับนั่นแหละ มันเป็นช่วงเวลาที่ ให้ไกเซโดให้ลาเวียที่ดึงมาใหม่หรือจะมีนักเตะใหม่มาเพิ่มเนี่ย ได้แบบ จับจังหวะกับเพื่อน จังหวะสำคัญนะครับจังหวะในทีมคือ ตำแหน่งในการยืนอะไรเงี้ยแบบอ๋อ เพื่อนขยับอย่างนี้เราจะขยับยังไงอะไรแบบเนี้ย ให้แล้วไป บอลกำลังครองบอลอยู่อย่างนี้เราจะเติมขึ้นไปยังไงเราจะ จ่ายบอลให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนอยู่จุดไหนอะไรมันจะเป็นความจำแบบ ตลอดอะของนักเตะใหม่ อ๋อเพื่อนอยู่ตรงนี้โอเคอะไรเงี้ยแบบซ้อมด้วยกันอะไรจนชินอะ มันถึงจะกลับมาเล่นปกติครับตามปกติ เพราะว่าไกเซโดไม่ได้ กับลาเวียไม่ได้ pre-season กับเราเลย นะครับ ก็เลย เป็นปัญหานิดนึงนะครับ นะก็ประมาณนี้ สำหรับรูปเกมทั้งหมดก็ลูกปิดท้ายที่ปาเกต้าก็ยิงเข้าไปครับ สะใจมากเพราะว่าก็ชนะทั้งไกเซโดนะ แล้วก็ ปลดล็อก กับปัญหาของเขาด้วยที่เจอสำหรับปาเกต้านี่โดนทาง FA สอบสวนเรื่อง เล่นพนันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆกรณีของอีวานโทนี่นะครับ ดูรายชื่อนะที่เชลซีส่งมาก็ หลัง3เหมือนเดิมอย่างที่บอกเลยเหมือนที่บอก before the match เป๊ะเลยครับ นะ เพราะว่าถ้าจะส่งไคเซโดมาผมว่าคงไม่เล่นหลัง3มันต้องเล่นหลัง4ครับ บุกเต็มที่เหมือนช่วง pre-season แต่ วันนี้เชลซีคือไม่กล้าไงบุกน้อยไปหน่อยแบบก็จ่ายบอลถ่ายกันไปกันมาอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีคนก็หลายคนก็ตำหนิมาโลกุสโตเหมือนกันนะครับที่ pre-season นะทำได้ดีกล้าบุกกว่านี้แต่ว่า เกมนี้ไม่ค่อยบุกส่งคืนหลังซะเยอะนะครับ มันก็เลยแบบอย่างที่บอกเห็นไหมนะครับ คือ ด้วยความ กดดันด้วยไงนะครับ นะก็เลยแบบ อาจจะ คิดเยอะไปหน่อยเล่นเก่งๆกันไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ตามนั้นนะครับพอสกอร์ออกมาแบบนี้มันไม่ได้เข้าข้างไม่ใช่วันของเชลซีเลย นะครับจุดโทษจะยิงไม่เข้ามันเสียจุดโทษอีก นะครับขนาด เวสต์แฮมมีใบแดงมันก็ ไม่ได้แบบว่าทำให้ เชลซีได้เปรียบอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เหมือนกับย้อนไปมองเกมวันเสาร์อ่ะที่ลิเวอร์พูลเหลือ10คนอ่ะแต่ว่าก็ชนะบอร์นมัธเหมือนกันอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แน่ด้วยนะครับแบบมันไม่ได้ คือเชลซีมันไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นอ่ะ แล้วเวสต์แฮมแพ็กเกมลึกเลย นะครับ นะก็เลย โอเคนะแต่แบบ ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยขาด playmaker ขาด playmaker ตัวทำเกมตรงกลางผมอยากจะบอกนะ ผมอยากได้กองกลางอีกสไตล์หนึ่งก็คือสไตล์ที่มันยิงไกลอ่ะ อยากได้เหมือนกันครับ เป็นฟุตบอลยุคใหม่ที่ กองกลางที่จะยิงไกลดีๆ มันแทบจะไม่ค่อยมีมากขนาดนั้นอ่ะไม่เหมือนสมัยยุคเจอหลาดแลมพาร์ดเลยไหมพอสโค ใครต่างๆที่มันยิงไกลดีๆอ่ะอย่างเงี้ย มันน้อยครับ คือมันแบบ เมื่อคู่แบบถ้าผมมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นผู้ช่วยโค้ชโปเชติโนก็เลยจะบอกอย่างเงี้ยแต่แนะนำเลยครับว่า หานักเตะที่แม่งยิงไกลหรือว่าฝึกซ้อมหรือฝึกไอ้นักเตะคนไหนสักคนที่แบบให้มันยิงไกลอ่ะ เพราะฟุตบอลยุคนี้เกมที่มันเล่นทีมที่มันเล่นเกมรับมันรับลึกไง ไอ้ตรงหัวกะโหลกครึ่งวงกลมตรง18หลากับเถิบไป25หลา30หลา บางทีมันไม่มีนักเตะคู่แข่งนะในการบีบใส่อ่ะ พอได้บอลปุ๊บมันน่าจะแบบว่ามีตัวที่ยิงตะบันอ่ะตะบันไกลสักทีนึงอย่างเงี้ย มันจะทำให้อันตรายขึ้นมันจะทำให้ สามารถดึงตัวประกบให้มันมาได้อะแบบให้มันทำให้พื้นที่ระหว่างกองหลังกับกองกลางคู่แข่งให้มันมีพื้นที่ตรงเราที่แบบสามารถเจาะเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีเลยไง นะครับ ใช่ครับอยากได้ playmaker อยากแบบมาร์ตินโอเดการ์ดอย่างนั้นอ่ะ ของอาร์เซนอลอ่ะแต่ คือมันก็หายาก ก็จริงนะแต่ว่า กองกลางอีกประเภทหนึ่งก็ได้ที่แบบ อยากให้มีในทีมเป็น option ก็คือการยิงไกลนี่แหละ นะครับ โหอยากให้มีมากเลย ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับผมเมสันเมาส์ย้ายออกไปแล้วด้วยไงนะครับตอนแรกก็น่าจะให้เขานั่นแหละ แบบให้ฝึกยิงหน่อยอะนะให้ยิงไกลอย่างเงี้ยแต่ก็ย้ายออกไปแล้วก็ต้องหามาใหม่นะครับสำหรับเชลซีนะ โอเค11ผู้เล่นตัวจริงนะครับผมก็วันนี้เปลี่ยนตัวไป4คนนะ ผู้สามตัวครับซานเชสนะโรเบิร์ตซานเชสแบ็คทรีก็ดีซาซี่ซิลวาโควิลวันนี้ ฟอร์มในเกมกับลิเวอร์พูลหายกันไปหมดเลยนะครับผมนะทั้งขนาดเตียโกซิลวาก็วันนี้ยัง ไอ้ ลูก2ก็แบบหลงตำแหน่งด้วยซ้ำนะปล่อยให้ดีซาซี่ดวลกันแล้วก็มิเคลแอนโตนิโอ2แบบ1-1นะครับ กองกลางครับกาลาเกอร์เอนโซนะครับแหมพลาดจุดโทษเสียไปเลยนะโอ้โหแล้วแบบ ขึ้นมาเลยนะ ไกเซโดเสียจุดโทษ100กว่าล้านใช่ไหม เอนโซก็100ล้านพลาดจุดโทษแล้วก็มูดิก88 ล้าน ยิงทิ้งยิงขว้างยิงตกนกยิงนกยิงปลา <laughs> นะโอ้โหก็ แต่ตามนั้นนะมันก็คือมันเป็นข้อเท็จจริงไงเราก็ห้ามไม่ได้ครับ แต่เราก็อยู่เฉยๆไม่ได้ไปอะไรกับใครเขาครับอย่าไปยุ่งอะไรกับทีมคนอื่นเขา นะครับ เราก็เฉยๆก็อ่ะก็จริงก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วค่อยมาว่ากันนะครับ ทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปต้อง move on ไปเรื่อยๆครับ มันมาจมปักไม่ได้หรอก เราก็ต้องไปแก้ไปว่าตรงนี้มันผิดพลาดอะไรแล้วแก้ตามนั้นนะครับ วิงแบ็คขวากุสโตวิงแบ็คซ้ายชีเวลนะครับผมแล้วก็ สเตอร์ลิงชูโอเมก้าอยู่หลังนิโคลัสแจ็กสันนะครับสำรองวันนี้เปลี่ยนก็มูดิกนะครับแทนชูโอเมก้าในครึ่งหลังเลยครับต้นครึ่งหลังเลยนะครับแล้วก็ไกเซโดแทนชีเวลนะครับ แล้วก็มาดูเอเก้แทนกาลาเกอร์แล้วก็เบอร์สโตครับเมสันเบอร์สโตแทนมาโลกุสโตคือตอนนั้น พอจะเอาประตูเลยนะครับผมนาที83อ่ะจะเอาตีเสมอให้ได้นะครับผมแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็สำรองที่ใช้นะแล้วก็ดูการครองบอลนะครับดูครับแต่โอกาสยิงเห็นไหมเวสต์แฮมนะครับ12เข้ากรอบ6 50% เลยครับ นั่นแหละใช้เกม counter attack นะครับแบบก็บอกแล้วครับทีมพวกนี้มันไม่มีทางเลือกในการเล่นครับถ้าโดนทีมใหญ่บุกใส่อะไรเงี้ยแบบตั้งเกมทำเกมรุกใส่เขาก็ต้องหาทางอย่างนี้ครับเปิดบอลยาวแล้วก็ข้างหน้าเก็บบอลให้ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้นักเตะทีมเขาดันขึ้นมาช่วยได้อะไรเงี้ยก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ดูครับครองบอล 75.6 เลยเชลซีโอกาสยิง 17 ครั้งเข้ากรอบแค่4เอง นะครับก็ฟอร์มเดิมนะฟอร์มเดิมเชลซีที่เรารู้จักในฤดูกาลก่อนนะครับ สัมผัสบอลไปเนี่ย900ผ่านบอลไป901 ครั้ง นะครับ อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่นะสัมผัสบอลไป901 ครั้งผ่านบอลไป706 ครั้งนะครับ แล้วก็เตะมุม9 ครั้งนะล้ำหน้าไป2นะครับเชลซีเสียใบเหลืองไป3คนก็มี ดีแซซี่ครับ นะทำฟาวแล้วก็ชุงบูเมก้านะครับผมแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับที่โดนไปนะครับ3ใบเหลือง เสียฟาวไป9ครั้งนะครับผมเชลซีคอร์เนอร์ไป9นะโอ้โหก็เตะมุมเยอะหน่อยอ่ะนะครับผมนะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ stat หลังเกมนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ After the Match นะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะโอ้โหยอดวิวขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับช่องเชลซี บ้านๆแบบนี้นะครับ คนซับหลักร้อยก็ไม่มีใครเขาสนใจอยู่แล้วนะครับก็ดีแล้วนะครับผมก็ แต่ว่าก็ ขอบคุณสำหรับคนที่ subscribe นะครับก็คอมเมนต์กันได้กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมเพื่อให้มันการมองเห็นให้แบบ ช่องแบบนี้ได้แพร่ออกไป ขึ้นไปแบบไปสอดแทรกกับช่องอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอีกมุมมองนึงไงนะครับช่องเพราะมุมมอง ช่องอื่นๆที่ แมสแล้วก็ ที่เป็นที่นิยมแล้วเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่าสไตล์คล้ายๆกันก็คือแบบจะพูดลักษณะว่าแบบ ยังไม่ดีพอนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับผมอะไรแบบนี้นะแล้วก็ ความเห็นอะไรต่างๆมันก็จะไปในทิศทางอย่างนั้นนะครับก็ กุสโตไม่ดีนะครับ ใครอ่ะ แบบเชลซีทำไม่ดีพออะไรประมาณนี้มันจะพูดแนวๆแบบนั้นแต่สำหรับผมนะ เฉยๆครับ ใจเย็นๆครับแค่นั้นเลยครับใจเย็น เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองมันก็จะลงตัวของมันนะครับไปตามกาลเวลาที่ พอชได้มีเวลาทำเพราะผมแฟร์กับเขาอยู่แล้วครับ จะไม่แบบว่า ตีโพยตีพายอะไร ไม่ได้เป็นข้ออ้างอะไรขนาดนะครับเพราะว่า โปเชตติโน่ทำทีมเชลซีมาแค่เดือนกว่าๆจะ2เดือนครับ นะ ต้องรู้ตรงนั้นไว้ด้วยแล้วก็นักเตะก็ใหม่แล้วนักเตะอายุน้อยด้วย มันไม่ได้ง่ายๆครับที่จะ ทำให้นักเตะแต่ละคน มันกลับมาแบบ ให้มันเข้าที่เข้าทางกันได้เร็วขนาดนั้นเพราะว่า มัน แต่ละเกมในพรีเมียร์ลีกมันไม่เหมือนกันครับ มันต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับมันก็ต้องปรับไป นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปว่าเพราะว่า รอไม่นานครับเพราะว่าเราเตะคืนวันศุกร์เลยไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคาราบาว ก็เลยเล่นคืนวันศุกร์ดีแล้วครับ แล้วเปิดบ้านเจอลูตันเกมนั้นแหละครับ เอาไว้เรียกโมเมนตัมให้กลับมามีความมั่นใจและเก็บ3แต้มแรกของโปเชตติโน่ให้ได้ เกมนั้นมันบังคับชนะครับจริงๆ ผมพูดตามตรงมันบังคับเลยมันไม่มีโอกาสมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับคือต้องชนะสถานเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เจอลูตันเจอวิมเบิลดันเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ มันไม่มีทางเลือกอื่นอีกเลยนะครับไม่มีครับ มันต้องชนะสถานเดียวทั้งหมด นะครับเก็บไปเรื่อยๆครับนะ มันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเชลซีอยู่แล้วนะครับนั่นแหละเป็น3เกมหลังจากนั้นแล้วก็เดี๋ยวมันมีเบรกทีมชาตินะครับแล้วก็เปิดหัวมาไปเยือนบอร์นมัธเจอวิลล่าอะไรเงี้ยค่อยว่ากันเจอฟูลแลมเห็นไหมเดือนตุลาอย่างนั้นนะครับ ค่อยไปว่ากันใจเย็นครับ ถ้าชนะได้ปลดล็อกได้ มันก็จะทำให้มีกำลังใจแล้วก็ยิงยาวได้นะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆโปรแกรม มันยังดีครับที่มันยังพอ ใจดีกับทางเชลซีบ้างให้แบบมีเกมที่มันแบบ ได้เจออะไรที่มันไม่ยากเย็นแล้วแบบ ได้ เรียกช่วงโมเมนตัมตัวเองกลับมาได้ในการเก็บชัยชนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมค่อยไปว่ากันนะในช่วง before the match เกม ที่จะเจอลูตันนะครับผมยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้นะครับขอคนละไม้คนละมือนะ มี บอกเป็นปากต่อปากแล้วกันนะครับรับ บอกกับแฟนเชลซีอะไรเงี้ยทีมอื่นไม่ต้องมายุ่งนะเอาแฟนเชลซีอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับจะคอมเมนต์อะไรผมอ่านหมดได้หมดนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจที่โพสต์มานะครับที่คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมที่เชลซีบุกไปแพ้เวสต์แฮม 3-1 ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ